นพวานพระนางมารีพรมจารีแห่งภูเขาคาเมลบทภาวนาสำหรับทุกวันข้าแต่พรมจารีผู้บริสุทธิ์อย่างยิ่งและราชินีแห่งคาเมลพระแม่เป็นความหวังของผู้ทุกข์ร้อนและเป็นความบันเทาใจของผู้โศกเศร้าโปรดยามองดูบาปของลูกเพียงแต่ระลึกถึงเท่านั้นว่าลูกเป็นวิญญาณที่น่าสงสารซึ่งพระบุตรของพระแม่ ทรงไถด้วยพระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์และดวงใจของลูกได้ถูกประทับตราจากสายจำพวก,กศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่แล้วโปรดฟังคำวอนขอของลูกด้วยเพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าเพื่อเทอิดเกียรติพระแม่และเพื่อความรอดพ้นของวิญญาณของลูกแล้วขอพระแม่ประทานให้ตามที่ลูกวอนขอในนพวานนี้ด้วยเทิญอาเมน บทภาวนาของวันที่หกข้าแต่พระมารดาแห่งคาเมลที่รักยิ่งของลูกลูกรักพระแม่มากเกินกว่าที่จะบรรยายและมากกว่าที่บิญญาณของลูกจะเข้าใจได้ลูกเคารพเทิดทูลและสรรเสริญพระแม่ข้าแต่พรหมจารีผู้ศักดิ์สิทธิ์พระครัภบริสุทธิ์ของพระแม่ได้อุ้มและให้กำเนิดพระบุตรของพระเจ้าสูงสุด โปรดวอวยพรแก่ลูกและโปรดช่วยลูกให้พ้นจากความชั่วร้ายทั้งมวลเทินอาเมนสวนบดบทวันธามารีสาจบวันธามารีเปี่ยมด้วยพระหันสถทานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักสันตะมารี พระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนวันทามารีเปี่ยมด้วยพระหันสทานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตะมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนวันทามารีเปีียมด้วยพระหันสทานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตะมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนบทเราว,วิงวอนพระแม่ผู้เป็นดอกไม้แห่งคาเมลช่วยวิงวอนเทินพระมารดาพรหมจารีเสมอช่วยวิงวอนเทินไร่อัง,งุ่นผลิดอกสะพรั่ง ช่วยวิงวอนเทินความงดงามแห่งสวรรค์ช่วยวิงวอนเทินพระมารดาพระเจ้า pues uh. ช่วยวิงวอนเทินไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระแม่ช่วยวิงวอนเทินพระมารดาแห่งจอมราชันช่วยวิงวอนเทินโปรดประทานพระคุณแก่บุตรธิดาแห่งคาเมลเสมอช่วยวิงวอนเทินดาราสมุทร ช่วยวิงวอนเิอ